ครับ เจริญพรนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในทุ่งนาใกล้ๆกับวัดนะครับ วัดซึ่งอยู่ตรงข้างหลังโน้นนะครับ อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ก็มีนี่ครับ นี่จ๊ะเอ๋นะครับ นี่มีไอ้หนุ่มหล่อนะครับ กำลังเกี่ยวข้าวนะครับ นี่ เกี่ยวข้าวตอนนี้แถวๆนี้แทบจะยังไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ แต่ว่าตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นวันแรกนะที่เกี่ยวนะครับ เป็นปฐมฤกษ์นะครับ แถวโซนแถวนี้ดูสิครับ มีแต่ทุ่งนาเต็มไปหมดนะครับ แต่ว่านี่ตรงนี้เกี่ยวเป็นที่เจ้าของแรกนะครับ แต่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเอากลับกล้องก่อนนะครับ นี่ครับ เกี่ยวเป็นคนแรกก็จริง แต่ว่าเมื่อประมาณ 2 วันที่ผ่านมานะ ฝนตกอย่างหนักเลยนะครับ หนักหนักเลย แล้วก็ทำให้ดินเนี่ยตรงนี้มันไม่แห้งอ่ะ เป็นน้ำเป็นอะไรอยู่เห็นไหม นี่มีน้ำมีอะไรอยู่ ทำให้รถเกี่ยวข้าวเนี่ยครับ มันไม่สามารถเข้ามาข้างในได้นะครับ เครื่องตัดเกี่ยวข้าวมีอยู่นะครับ เกี่ยวได้ แต่ว่าถ้าเจอเนี่ยแบบเนี้ย คือแปลงนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ เนื่องจากเห็นไหม มันมีน้ำมีอะไร มันมีโคลนที่มันแฉะนะครับ เปียกเนี่ยมันหล่มเกินไปนะครับ ไม่ได้นะครับ แต่ไอ้ล็อกเหนือนี่ก็เกี่ยวมือแกอะ แล้วจากเขาอะไรอ่ะ ฮะ โอ้โห นี่ครับ แบบนี้เครื่องก็ยังเข้าไม่ได้นะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นเครื่องเกี่ยวข้าวเนี่ยครับ นำเข้ามาจากที่ไทยนะครับ ตอนนั้นเมื่อหลายปีที่ผ่านมาเขาซื้อเนี่ยราคาประมาณ 80,000 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้คาดว่าราคาน่าจะประมาณเกินแสนนั่นนะครับ ต่อหนึ่งเครื่องนะครับ เครื่องเกี่ยวข้าวแบบใช้กำลังคนครับ เดินตามมาตัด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  ตัดแล้วตัดอย่างเดียวนะครับ ตัดแล้วก็เอาตากเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ต้องมาเก็บกองไว้ก็เอาไปตีข้าวแล้วก็หรือว่าป้อข้าวอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำเลยครับ <laughs> ใครที่ผลิตเครื่องเกี่ยวข้าวนะครับ คุณต้องคิดใหม่นะครับ เพราะว่าเครื่องเกี่ยวข้าวของคุณนี้ไม่ได้ตอบสนองแก่ชาวนาโดยตรงนะครับ อย่างกับตรงนี้นะครับ เห็นไหม ทำให้ดินโคลนมันมีนะครับ แล้วก็เครื่องเนี่ย เครื่องเกี่ยวข้าวเนี่ยไม่สามารถเข้ามาตัดได้นะครับ จำเป็นต้องใช้มือเกี่ยวแบบนี้นะครับ เกี่ยวแบบนี้ ขั้นตอนแบบที่สองก็คือ ไอ้ที่เครื่องเกี่ยวข้าวที่ พวกท่านเนี่ย ผลิตมาเนี่ย คือแบบที่ใกล้ๆกับคันนาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเกี่ยวได้ นะครับ มันจำเป็นต้องใช้มือเนี่ย แบบเนี้ย มีการเขาเรียกว่าภาษาเชียงตุงเรียกว่าแหล่งเตนะครับ ก็คือมีการเกี่ยวไปรอบๆนะใกล้ๆกับคันนานะครับ แล้วก็จากนั้นค่อยเอา เนี่ยค่อยเอาเครื่องมาใส่ตรงนี้ เครื่องมาตัดตั้งแต่แถวนี้ไป แถวนี้ใช้มือใกล้ๆกับคันนาทั้งหมดเลยทั้งเมืองเลยนะครับ จะเป็นแบบนี้ คันที่อันต่อมาก็คือใช้มือใช้รถนะครับ ใช้เครื่องเกี่ยวตั้งแต่นี้ไปจนหมดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้พอมันเจอมีโคลนมีอะไรแบบเนี้ย มันก็ไม่สามารถจะเกี่ยวได้ จะไม่ต้องใช้มือ พอใช้มือปุ๊บมันก็ใช้เวลานานนะครับ ถ้าเป็นรถเนี่ยจากนี้ไปแป๊บเดียวตึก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 แป๊บเดียวก็ถึงข้างไอ้คันนาข้างบนนั้นนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ แต่นี่ ไม่เสร็จนะครับ ใช้ แรงคนนะครับ 1 2 3 4 5 6 6 คนนะครับ นี่ แบ่งกันไปนะครับ คนละทิศคนละทางกัน ก็ทำให้ช้านะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำนะครับ บริษัทผลิตนะครับ เครื่องเกี่ยวข้าวนะครับ เครื่องเกี่ยวข้าวนี้ในเชียงตุงเนี่ยครับมีอยู่ 2 ประเทศนะครับ ที่เอาเข้ามานะครับ 1นำเข้ามาจากจีนนะครับ จากจีนนี่ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องตีข้าวใหญ่ๆ เอาข้าวพวกนี้ใส่เข้าไปตีเอาแล้วก็ออกเป็นเมล็ดข้าวออกมาครับ อันนี้ส่วนใหญ่จะมาจากจีนนะครับ แต่ส่วนที่เกี่ยวเนี่ยครับ เกี่ยวข้าวแล้วออกมาอะไรแบบนี้ส่วนใหญ่จะมาจากไทยนะครับ ราคาก็บางที่ว่าประมาณ100,000ครับ100,000 บาทนะครับ100,000 บาทเนี่ยยังไม่เรียบร้อยจำเป็นต้องเอาไม้กองนะปล่อยให้มันแห้งแบบนี้นะครับ ที่เชียงตุงเนี่ยทำไมเขาไม่ใช้รถแบบทั้งเกี่ยวแล้วก็ตีข้าวไปแบบที่ไทยนะครับ มีรถใหญ่ๆนั่งอยู่ข้างบนมันแล้วก็เกี่ยว แล้วก็ตีข้าวไปพร้อมกันนะครับ ที่เชียงตุงไม่มีโรงสีข้าวแบบใหญ่แบบไม่มีที่อบนะครับ เพราะฉะนั้นที่เชียงตุงเนี่ยจำเป็นต้องเกี่ยวแล้วก็เผึ่งเอาไว้ตากแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเผึ่งเชียงตุงเรียกว่าเผึ่งก็คือเอามาให้มันแห้งนะครับ ประมาณ1วัน ถ้าแดดแบบแรงๆเนี่ยก็1วันก็พอแล้วนะครับ แต่ถ้าแดดมันไม่แรงพอเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ2วันนะครับ แล้วจากนั้นค่อยเก็บแล้วก็เอาไปกองใหญ่ๆสูงกว่าหัวมนุษย์นะครับ ให้มันสูงเลย จากนั้นค่อยเอาเครื่องตีข้าวอ่ะค่อยมาตั้งแล้วก็ตีข้าวอีกทีหนึ่งหรือไม่ก็เอาเครื่องตีข้าวใหญ่แบบมาจากจีนนะก็ตีอีกที เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการยุ่งยากเนาะแต่ว่าถ้าเป็นที่ไทยเนี่ยมันดีตรงที่ว่า มีทั้งเกี่ยวข้าวเลยนะครับ เกี่ยวข้าวแล้วก็ตีข้าวเสร็จแล้วก็จากนั้นก็เอารถมารับไปที่คันนาแล้วก็เอาไปในโรงสีข้าวเครื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็ จบแล้วนะครับ เพราะว่าที่ไทยเนี่ยมันจะมีเครื่องเตาอบเนาะเอาไปปุ๊บแล้วก็เอาไปใส่ในเครื่องเตาอบเนี่ยก็อบเอาไว้ข้าวก็จะแห้งสุกไปเลยนะครับ ก็สามารถเอาไว้สีไว้อะไรได้นะครับ แต่บางที่บางแห่งก็มีพื้นที่สำหรับเอาไว้ตากไว้อะไรนะครับ เพียงพอเนาะแต่ทีนี้ที่เชียงตุงเนี่ยครับคุณท่าน FC นะดูนะครับ ชาวบ้านก็อยู่กันแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับไม่มีบริษัทไม่มีอะไรข้าวทั้งหลายตีเสร็จแล้วใช่ไหมต้องเอาไปเก็บ ในโกดัง ไม่ใช่เขาเรียกภาษาทางนี้ว่ากระต่องหรือว่าเยข้าวนะครับก็คือภาษาไทยเนี่ยจะเรียกว่าอะไรอะ ศัพท์พวกนี้ไม่ค่อยได้ยินนะครับ <laughs> ไม่ได้อยู่ในหมวดตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาไปเก็บไว้ในที่บ้านของใครของมันก่อนจากนั้นพอไม่มีเงินไม่มีอะไรก็เอาออกไปขายตามความต้องการ10กระสอบ20เป็นร้อยอะไรแล้วแต่มีมากมีน้อยก็ไปขายแล้วก็ไปทำนั่นทำนี่นะครับ ก็นี่คือธุรกิจของเชียงตุงนะครับอาชีพหลักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะเป็นการแบบนี้มันไม่มีที่อบที่อะไรนะถ้าเป็นที่ไทยก็จะสะดวกสบายเนาะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะเพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำนะครับ บริษัทผลิตเครื่อง เกี่ยวข้าวนะครับ ออกแบบมาสำหรับเข้าไปในโคลนแบบนี้ได้นะครับแบบว่ามันให้มันหล่มมันจะลึกเท่าไหร่มีโคลนมากเท่าไหร่เนี้ยก็สามารถเข้าไปได้อย่างเงี้ยเอาแบบเนี้ยครับมันจะขายดีแน่นอนนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องไปเป็นห่วงว่าจะเกี่ยวได้ไม่ได้อย่างเงี้ยมันจะวุ่นวายนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าใครสามารถผลิตเครื่องอบข้าวแบบเล็กๆอะครับแบบใช้น้ำมันอะไรแล้วแต่ที่มันแบบสามารถเป็นอเนกประสงค์แบบชาวบ้านได้ครับ ผลิตออกมาเลยขายเลยนะครับนี่ ชาวบ้านก็จะได้สะดวกสบายไม่ต้องไปกังวลเรื่องฝนตกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางเชียงตุงก็คือทำกันนาข้าวสองครั้งนะครับคือนาหลวงก็คือนาปกติก็คือช่วงกลางพรรษาแล้วก็หลังจากพรรษาเก็บเกี่ยวประมาณนี้ประมาณช่วงเดือนช่วงสงกรานต์เนี่ยครับก็เป็นช่วงนาปลังนะครับเอาทำ2ครั้งนะครับ แล้วก็ทำแล้วก็ เอาขายเองนะครับไม่มีรัฐบาลไม่มีอะไรมารับซื้อไม่มีอะไรรับจำนำข้าวอะไรไม่มีก็ต้องขายเองนะครับขายในราคาถูกแต่เชียงตุงเนี่ย มีปัญหานะครับ ข้าวเนี่ยไม่สามารถเอาไปขายเองได้นะแบบอยากจะส่งไปที่ไทยไปให้คนไทยได้กินขายในราคาถูกอะไรไม่ได้นะครับ คือถ้าจะเอาไป ขายก็ต้องขายแก่ เอาให้แก่พวกนายทุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนายทุนแล้วก็เอาไปถึงเอาไปได้ต้องใส่ ภาษีเยอะเลยนะครับมันไม่คุ้มอะครับค่าน้ำมันก็จะเกือบจะไม่เหลืออะไรอยู่ละแล้วก็ต้องเสียภาษีอะไรอีกมากมายนะครับเพราะฉะนั้นจะลำบากเพราะฉะนั้นเกษตรกรในเชียงตุงนะครับกำไรแทบจะไม่มีเลยนะครับน้อยนะครับน้อยมากๆแล้วก็ข้าวเนี่ยก็คือต้องขายในเมืองเชียงตุงเท่านั้นนะครับถ้าเราจะไปขายต่างเมืองข้ามจังหวัดนะครับจะขายข้ามจังหวัดนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากมากนะสำหรับที่พม่านะครับเพราะพม่าเขาจะกดดันนะครับเรื่องการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจนะครับเขาจะควบคุมไว้ไม่ให้เจริญนะครับ ก็ประชาชนต้องอยู่แบบรากหญ้านะครับ ห้ามเจริญเติบโตนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้าวก็จะเอาไว้ขายกันเองนะครับ ในก็ขายหมู่บ้านนี้ก็ไปขายใกล้ๆไปได้เป็นไม่เป็น 10 กิโลไม่ถึงอะแค่นี้ ขนาดจะเอาเข้าไปในเมืองเขายังเก็บภาษีข้ามด่านข้ามอะไรเนี่ยจะเข้าในเมืองอยู่บ้านนอกอย่างเงี้ยจะไปขายในเมืองในเมืองอยู่นู่นใช่ไหม จะเข้าในเมืองมันจะมีด่านอยู่เขายังเก็บเงินอีกนะครับเนี่ยความลำบากนะครับ ชาวนานะครับ ก็ไม่ค่อยมีกำไรนะครับ แล้วก็ต้องซื้อปุ๋ยซื้ออะไรนะครับ จากจีนด้วยจากไทยด้วยนะครับ ในแต่ละปีเนี่ยเสียเยอะมากนะครับ นี่ครับ นะครับก็ นะครับ เรื่องนี้ก็สรุปแล้วกันนะครับ เกี่ยวข้าวในลำบากนะครับ ควรจะผลิตแบบสามารถเข้าไปในโคลนที่มันแฉะได้นะครับ แล้วก็เครื่องอบข้าวนะครับ แล้วก็อื่นๆที่มันอำนวยความสะดวกนะท่านไหนผลิตอะไรนะครับ ผลิตมาเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ใน เชียงตุงรัฐฉานนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ อันนี้สำหรับเด็กๆนะครับ ชอบเล่นนะครับ นี่นะครับ ก็ มันจะเป็นนกหวีดนะครับ นี่ฉบับแบบ เอามาจากอะไรต้นฟางนี่ครับ นี่ต้นของมันเนี่ยเราเอาขึ้นมาแล้วก็ใช้มือทำนะครับ แล้วก็สามารถมาเป่าได้นะครับ แบบนี้นะจะเป่าให้ดูนะ แฮนนะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะเป่าเล็กๆนี่นะครับ นี่เป่าสองอันพร้อมกันนะครับ <laughs> นี่ของเด็กๆนะครับ นี่ จากในทุ่งนานะครับ นี่ ไอ้ ลองเป่าอะ ไม่ได้เป่านานนะสิ นี่